ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2018 ถึงที่ 3 พฤษภาคม 2568 ในเรื่องงานค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องงานนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเหมือนไปไหนก็ไม่ได้ ถูกล็อกให้ทำงาน ถูกแบบประมาณว่าจะไปลาพักร้อนไปอะไรก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เรามาระวังอาจจะเจ็บป่วยนะคะ จากการทำงานหนักจนเกินไปไม่ได้พักผ่อนนะคะ เรื่องงานอาจจะมีข้อเสนอมีการต่อรองกันเกิดขึ้นนะคะยังไงก็ดูข้อเสนอให้ดีๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล บริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะขอโชคดีค่ะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2518 ถึงที่ 3 พฤษภาคม 2518 ในเรื่องการเงินค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเรามาระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างติดขัดหนักมาก อาจจะถูกทวงหนี้หรืออาจจะถูกยืมเงินนะคะเรามาระวังอาจจะไปทำพิธีอะไรที่แบบว่าเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะคะ ให้ดูให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างหมกมุ่นค่ะ อาจจะใช้จ่ายเงินไปในทางที่ผิดนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายดอกกุหลาบให้พระค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บริจาคโลงศพค่ะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2018 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2518 ในเรื่องสุขภาพค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอาการปวดข้อมือนะคะ เครียดวิตกกังวลนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ให้ลดอาการขี้บ่นจู้จี้จุกจิกลงไปบ้างนะคะ จะได้ไม่มีความดันขึ้น ไม่ปวดหัวนะคะ จะมีอาการปวดคอปวดบ่านะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญถวายดอกกุหลาบค่ะนำเงินให้พ่อให้แม่หรือผู้สูงอายุที่มีบุญคุณนะคะนำเงินไปบริจาคให้กับที่คนชรานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 เมษายน 2018 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ในเรื่องความรักค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะผิดหวังกับเรื่องความรัก หรือว่าอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องความรักให้พักก่อนให้รอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้อดทนนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายดอกกุหลาบหรือดอกบัวให้พระนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ